อืม จับคู่บอใบไม้นะคะ ตัวต่อไปค่ะลูก ตัวอะไรรู้จักไหมคะ อืม ผอผึ้งถูกต้องค่ะ นับ เอาเลขอะไรมาใส่ลูก เลขหนึ่ง โอเค ต่อไปค่ะ นับด้วยค่ะ เลขสามนะลูก Ready? บอสได้เลขอะไรครับ พูดดังๆ กันได้เลขอะไรครับ เลขสองอยู่ในเลขสองอยู่ในวีนายืนขึ้น วีนาก็พูดว่า อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนนะ สวัสดี